คนขี่มอเตอร์ไซค์ต้องฟังพลาดสิทธิ์ตรงนี้กันไปเยอะ รถมอเตอร์ไซค์สามารถเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถได้ หากเกิดกรณีรถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถยนต์ แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชี้ผลคดีออกมาแล้วนะคะ ว่าทางรถยนต์เป็นฝ่ายผิด ทางรถมอเตอร์ไซค์เป็นฝ่ายถูก เมื่อรถมอเตอร์ไซค์พังและไม่สามารถใช้งานได้จะต้องเอารถเข้าซ่อม แบบนี้เราสามารถเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถระหว่างซ่อมได้นะคะ โดยรถมอเตอร์ไซค์สามารถเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถได้สูงสุดถึงวันละสามร้อยบาท ในกรณีแบบนี้เราจะสามารถเรียกได้ตั้งแต่วันที่เกิดอุบัติเหตุ จนถึงวันที่รถเราซ่อมเสร็จ เราจะเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถจากบริษัทประกันของคู่กรณีหรือของทางรถยนต์ แต่ถ้าหากคู่กรณีไม่มีประกันเราก็สามารถเรียกร้องสิทธิ์ตรงนี้กับคู่กรณีโดยตรงได้นะคะ ข้อนี้ต้องรู้ไว้นะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ทำประกันรถครั้งใดควรให้มืออาชีพเป็นคนดูแล หากต้องการมีที่ปรึกษาด้านประกันรถให้ติดต่อปุ๊กกัลยาได้นะคะ ประกันรถต้องซื้อก่อนใช้ เพราะถ้าหากเกิดเหตุแล้วจะใช้ซื้อไม่ทันแล้วนะคะ อยากได้ความคุ้มครองที่คุ้มค่าให้ทักหาปุ๊กกัลยา ทีมอาจารย์แดงค่ะ